ตอนนี้พาขับรถรอบทะเลสาบคาวากุจิโกะนะคะ อันนี้คือทะเลสาบคาวากุจิโกะที่ทุกคนคุ้นเคยดี เดี๋ยวเข้าอุโมงค์อีกแล้ว เดี๋ยวพอโผล่จากอุโมงค์ก็จะเจอ เจนเจนเจนเห็นไหม สวยอีกแล้วครับท่าน นี่คือทะเลสาบนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพนมาที่ภูเขา คือเป็นถนนที่เลียบทะเลสาบแล้วก็จะเห็นภูเขาด้วยนะคะ คือทุกๆปีถ้าเผื่อว่าไม่มีโควิดแล้วนะคะ เขาก็จะจัดงานวิ่งมาราธอนคาวากุจิโกะมาราธอน ซึ่งเป็นงานวิ่งที่มิเซก็อยากจะมาวิ่งนะเนี่ย ถ้ามิเซลงก็น่าจะลงสัก10กิโล เพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย 42 เนี่ย คิดว่าทำได้ แต่ว่าตอนเนี้ยคือเข่าไม่ดี เกรงใจเข่าก็เลย 10 กิโลน่าจะพอสังขารน่าจะเอื้ออำนวยอยู่ ฟูจิซัง ก็ค่อนข้างแบบมีเมฆมาปิดตรงข้างบนสุดของฟูจิซังนะคะ ก็เลยจะมองไม่เห็นเป็นรูปฟูจิซังสักเท่าไหร่ ขับรถมาแป๊บเดียวถึงแล้ว อันนี้เป็น natural อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ชื่อ ถ้าเป็นสายคาวากุจิโกะสายญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยน่าจะทุกคนน่าจะแบบคุ้นเคยดีนะคะ บลูเบอร์รี่โนะซาโตะคาวากุจิโกะจิเซ็นเซกัสกัง อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่น ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นคาวากุจิโกะ Natural อะไร นั่นแหละ ป่ะ คือฟูจิก็มองไม่เห็นเป็นฟูจิแล้วนะคะ โยอิชโต ป้าป๊า Lake Kawaguchiko World Heritage ここなんだろう。
もっと広めるとか。
ほら、そっちもほら、あれが大きくなるからさ、前一列とか
พยายามหาชื่อ
持ってけばさ、うまく。
ない。
あと向こうの端っこの方少しね。
名前なんだって？英語。英語。
何が？
ここの名前。
河口湖でしょ。
違うの。 National なんちゃらなんちゃら。คือเรามาช้าไปนิดนึงนะคะ ต้นโคเคียไปแล้ว โคเคียไม่เหลือแล้ว คือถ้ามาเร็วกว่านี้ก็จะมีโคเคีย แต่ว่าก็คือไม่เยอะเท่าที่บารากินะคะ แต่ก็จะมีนิดนึงอะไรเงี้ย ส่วนลาเวนเดอร์ก็ต้องมาหน้าร้อน ส่วนฟูจิซังวันนี้ก็มองไม่เห็นตรงปลายนะคะ Go to sky ดูよパパ Go to เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง โออิชิ ที่นี่ชื่อ นึกออกแล้ว ชื่อโออิชิพาร์คนะคะ ถ้าเป็นชื่อ นี่ไง โออิชิ Traditional Craft Center วันนี้ก็ได้วิวประมาณนี้นะคะ โอ้โรแมนติกดีจัง ฟ้าก็สวยนะวันนี้ อันนี้เป็นภูเขารอบๆ ตรงนี้ก็จะมีไอติม มีของฝาก มีอะไรขายนะคะ ตรงเนี้ย ไอติมก็อร่อยนะ
今日真っ黒だから。
เดี๋ยวลากันไปด้วย
あ、まだあるんじゃ、パパ。コキア畑向こうとかじゃない。植え替えちゃったわけじゃないんだ。
うん、まだある。
ฟ้าสวยๆ และฟูจิซังที่ไม่มีหมวกตรงนี้นะคะ แบตก็จะหมดลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ。